สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ถานะครับในลายเซ็นเปลี่ยนชีวิต แล้วที่สำคัญก็จะมอบดวงรวยโชคให้กับแต่ละวัน ตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารจนถึงวันเสาร์ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนนะครับโดยมีพระอาทิตย์เทวามาปกปักรักษาแล้วดูที่ว่า ดวงลุ้นรับรวยนะของท่านมีประมาณไหนอย่างไรนะฮะ ตอนนี้ผมขอถอดธาตุก่อนครับในเบื้องต้น วันอาทิตย์นี้นะถึงแม้ว่าจะมีนะทิศทางความใจร้อนวู่วามบ้างนะฮะแต่ว่าเชื่อว่า หลายๆท่านหลายๆคนที่จะลุ้นเรื่องโชคลาภการเงินที่จะมาต่อเนื่องนะฮะณตอนนี้เป็นอย่างไรกัน เรามาดูกันเลยนะครับ ฝากติดตามในเพจหัตถาลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตนะครับท่านใดที่ประสงค์จะเรื่องการออกแบบลายเซ็นก็ติดตามนะแล้วก็สามารถนะติดต่อรับออกแบบลายเซ็นได้ในเพจนะครับ นะฮะดวงรวยโชคของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะ วันอาทิตย์นั้นเชื่อว่ามีแรงขับเคลื่อนเรื่องของหน้าที่การงานเป็นธาตุน้ำอยู่นะตอนนี้ธาตุน้ำคือความคาบเกี่ยวเรื่องของการเงินการงานที่มีความซ้ำซ้อนเช่นเราลงทุนไปแล้วนะครับแต่ว่ายังติดปัญหาแข่งใจกับหุ้นส่วนคนรอบข้างมิตรใกล้ชิดคนสนิทชิดเชื้อในครอบครัวสุดท้ายเนี่ยถ้าติดแป๊กไปในช่วงหนึ่ง ระยะสั้นๆนะไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันมีปัญหาตั้งแต่ช่วงต้นเดือน แต่พอไปปลายเดือนเนี่ยนะพระอาทิตย์เทวาให้คุณแล้วก็เทพเทวดาที่มาปกปักรักษาโดยเฉพาะท้าวเวสสุวรรณที่ท่านอาจจะขอพรเสริมบารมีท่านในช่วงรุ้นรับลวงดวงรวยโชคนะ1 กันยานี้นะสามารถขอพรรับลุ้นกันได้นะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะช่วงนี้ถึงแม้จะมีรอยต่อเรื่องการงานที่มีปัญหาซ้ำซ้อนต่อเนื่องบ้างแต่สุดท้ายปัญหาผ่านได้ครับเพราะ1คำพูดการเจรจา2ทักษะการงานที่ท่านมีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วผ่านได้ดีไปได้สวยครับงานต้องทำ2อย่าง2หน้าที่ในเวลาเดียวกันส่วนโชคลาภที่จะเสริมนะยังบอกว่าขอพรท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ยังไม่พอนะถ้ามีโอกาสก็ปล่อยนะฮะปล่อยปลานะฮะทำทานกุศลสร้างบุญด้วยกันให้อาหารปลานะครับในสถานที่ที่มีปลาหน้าวัดก็ได้นะครับนั่นนะฮะ ก็จะมีผลดีกับท่านที่เกิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์นะระวังเรื่องทุกขลาภการเสี่ยงนะการรับโชคลาภแล้วแต่เชื่อว่าหลายคนก็คงคิดว่าเอ๊ะถ้าเสี่ยงไปรับไปแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยจะคุ้มค่าไหมแน่นอนนะครับเขาเรียกว่าอาจจะมีทุกขลาภบ้างเล็กๆหลังจากที่คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้โชคลาภเพราะการเสี่ยงได้โชคลาภในเชิงการค้าที่ลงทุนแล้วได้กลับคืนมาอยากให้ท่านนำ 3% 5% หรือว่า 10% ส่วนหนึ่งของเงินที่ได้มานะครับทำทานสงเคราะห์นะให้กับสรรพสัตว์ทั้งปวงนะฮะปลาเล็กปลาน้อยอาหารปลาก็ได้ทำเฉกเช่นนี้จะได้ต่อทรัพย์ในงวดหน้าคราวหน้าหรือแม้แต่กิจการที่จะต่อยอดในครั้งต่อไปฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ที่มีพระอาทิตย์เทวามาปกปักรักษาและอภิบาลนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้มาวิเคราะห์เจาะลึกให้สำหรับเรื่องของดวงรวยโชคนะสำหรับท่านที่เกิด วันอาทิตย์นะครับ